คลิปนี้ก็จะยิงฝาหลัง iPhone สิบเอ็ด นะครับผม เราจะใช้เทคโนโลยีใหม่นะครับในการยิงเลเซอร์นำฝาหลังที่แตกออกแล้วก็เปลี่ยนฝาใหม่เข้าไปครับผมง่ายนิดเดียวเดี๋ยวดูคลิปเลยครับผม เสร็จแล้วนะครับผม เลเซอร์จะเข้าไปทำลายกาวด้านในนะครับ ที่เหลือเราก็จะเคาะเอากระจกออก โอเคเสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการเปลี่ยนฝาหลัง iPhone สิบเอ็ด นะครับ ฝาหลังเดิมมาแตกนะครับ เราใช้วิธียิงเลเซอร์ แกะตัวเดิมออกแล้วก็เปลี่ยนฝาใหม่เข้าไปนะครับ ก็สวยงามครับเรียบเนียนเลยนะครับ ดูจากขอบได้นะครับ แล้วก็เช็คที่บริเวณกล้องได้นะครับ หลายท่านจะกังวลว่ากล้องจะสนิทไหมครับ ก็สนิทสวยงามนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการเปลี่ยนฝาหลังนะครับ ก็สามารถติดต่อเราได้ทาง ไลน์ ทาง Inbox นะครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ